โอเคค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวนี้บ้างนะคะ ในส่วนของตัว Goddess นะคะ Goddess Tarot Universal goddess tarot นะคะ หรือตัว Tarot ที่เป็นรวม Goddess ทั่วโลกเลย <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนั้น แปลเป็นไทยๆเนอะบ้านๆมาก คือรวมจริงๆไม่ใช่ทั่วโลกเนาะ ทั้งจักรวาลเนาะ Universal คือจักรวาลถูกไหม นะคะ เขาจะรวมมาทั้งจักรวาลเลยอะ ว้าย ดูดิ อันเนี้ยมีการบุบด้วยเหอะ เนี่ย อันเนี้ยไม่รู้เคลมได้ป่ะเนี่ย แต่จริงๆมันแค่กล่องเองเนาะ ใช่ป่ะ อ่ะ อันนี้ค่ะ สำหรับตัวสำหรับนี้จะมีไซส์ค่อนข้างเล็กนะคะ ถ้าเทียบกับพี่เบิ้ม ไม่ใช่พี่เบิ้ม ตัวนี้นะคะ ตัว Oracle ตัวนี้ โอ้แต่ละ อันนี้ยังไม่ได้เก็บดีๆ เนาะ ตัว Goddess เดิมอะค่ะ อันนี้ไม่ใช่ Goddess เดิม ขอโทษ ขอโทษ เขาเรียกว่า <laughs> ของ Goddess ของที่คุณโดรีนเขานะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไซส์เล็กลงมานะคะ ก็ไม่ใช่ไซส์เล็กนะ เพื่อนๆ จริงๆ เราต้องบอกว่าของเขาอาจจะเป็นตัว <laughs> Original ที่ไซส์ปกติของไพ่ทั่วไปของทาโร่นะคะ ตัวทาโร่อันนี้ก็จะโดย Lo Scarabeo ไม่ใช่ Lo Scarabeo นะคะ ตัวนี้ Maria Caretti เขาน่าจะเป็นอิตาเลียนป่ะ คนแบบอิตาลีอะไรอย่างงี้ป่ะ Artwork by Antonella Platano accent ไม่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ โอเค อันนี้ค่ะ มี 78 ใบตามสไตล์ของไพ่ทาโร่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Goddess แน่นอน Goddess คือผู้หญิงเนอะ ถ้า God คือผู้ชายใช่ไหม ก็เป็นเทพผู้หญิงอะ ฝั่งผู้หญิง เป็น feminine เป็นพวกผู้หญิงเนาะ แล้วเขาก็ใช้ทั้งหมด 78 ใบตามสไตล์ไพ่ทาโร่ ด้านนี้คือด้านหลังค่ะ เนาะ แล้วก็ด้วยสไตล์ของสำนักพิมพ์เนี้ยค่ะ คือเขาจะชอบวาดภาพออกมาประมาณอย่างเงี้ย คือถ้าใครชอบก็ชอบชอบนะ ถ้าใครไม่ชอบก็จะเฉยๆไปเลย อันนี้ผลิตที่อิตาลีค่ะ แล้วก็แปลออกมาทั้งหมด 5 ภาษานะคะ เพื่อให้ใช้ได้ทั่วไป ทำไมเขาไม่แปลภาษาไทยบ้างเนอะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เขาน่าจะมีแปลภาษาไทย แต่ยังไม่มีใครทำอะ เราก็ว่า จริงๆแล้วเราก็อยากรีวิวเป็นแบบจากภาษาพวกเขาอะเนาะ ให้เป็นภาษาไทยสำหรับคนไทยที่อาจจะแบบไม่สันทัดมากนัก แล้วก็อยากจะใช้ไพ่ที่เป็นแบบไพ่ต่างประเทศอะ ไพ่ต่างประเทศซึ่งคำบรรยายเขาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย บางทีเราอ่านไปเราก็งงๆอะ <laughs> เพราะว่าบางทีก็อาจจะสื่อสารของไพ่ไม่เท่ากัน ไม่ได้เหมือนกันเนาะ โอเค ตามสไตล์ของเขาค่ะ กล่องเขาเป็นประมาณอย่างนี้เนาะ กระดาษ เป็นกระดาษปกติธรรมดา ไม่ได้แบบเวอร์วัง แล้วก็สไตล์ของเขาเลยสำนักพิมพ์นี้เลยคือถ้าเป็นไซส์เนี้ยเขาจะมาอย่างนี้ and แถมด้วย wrap ไพ่ตัวไพ่ของเขามานะคะ แล้วก็ แน่นอนค่ะ เขาจะแถมคู่มือมาด้วย คู่มือของเขาไม่ใช่ฉบับเต็ม ถูกไหมเพราะมันเป็นไซส์ย่อลงมานะคะ เราก็ ไม่ติดจ้ะ แต่จริงๆ ถ้าราคานี้เขาควรจะให้เราฉบับเต็มเปล่า แอบบนแอบบนอ่ะ เดี๋ยวเราดูกันค่ะ อันนี้สำหรับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นไซส์ เขาว่าน่าจะเป็นไซส์เล็กอ่ะ แต่จริงๆมันก็เหมือนไพ่ Rider Waite ที่เขาใช้ทั่วไปก็จะไซส์ขนาดประมาณนี้นะ โอเค นี่ค่ะ เปิดออกมาแล้ว ฟริ้งออกมา แฟบ นี่เป็นไง นะคะ ก็โอ้ย <laughs> ขยับเล็กน้อย ขยับเล็กน้อย โอเคค่ะ สำหรับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว คู่มือ and ในส่วนของตัวไพ่นะคะ ค่ะ สไตล์ของเขาเลยก็คือหน้าปก ปิ้ง เห็นไหมหน้าปก อันนี้ด้านหลังของไพ่นะคะ อันนี้หน้าปกแน่นอนไม่ใช้ เอาไว้เป็นที่คั่นหนังสือได้นะคะ ถัดมาด้านหลังสุด นี่ ตามสไตล์ เห็นไหมก็จะมีโฆษณานิดหนึ่งเล็กน้อย Pagan Cat แมว Pagan แมว Pagan Pagan แมว Pagan นะคะ แล้วก็ข้างหลัง View of the Year Tarot นะคะ Tarot นี่ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณา มีพื้นที่สำหรับการโฆษณานะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไพ่เขาละนะคะ ยังดีนะ อันนี้มีแค่ 2 อัน ปกติจะต้องมีคำนิยมด้วย คำขอบคุณ thank you thank you very much กับ everything สิ่งอย่าง ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง แต่ว่าอันนี้ไม่มี อันนี้มีแค่ในส่วนของตัวหน้าปกกับตัวโฆษณานะคะ เราถือเป็นโฆษณาเนาะ อ่ะสำหรับคู่มือก่อนดีกว่า มาดูคู่มือของเขาก่อนนะคะ คู่มือของเขาจะมีอะไรบ้าง คู่มือของเขาด้านหน้าเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไพ่ฟรึสสแกนป๊าดนะคะ เขาก็เกริ่นนำนิดนึงก่อน นี่วิธีการดูวิธีการเรียงไพ่ของเขาของฉบับของสำรับนี้ เขาจะเรียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของคำแปลความหมายอยู่นี่นะคะ ไล่มาทั้งหมด นะคะ ว่าหมายถึงอะไรบ้าง เพื่อนๆเห็นกันไหมอันนี้เนาะเห็นชัดเนาะ ค่ะ แล้วก็ คำอธิบายในส่วน goddess ที่เป็นแบบ sword เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 10 แล้วก็ king knight queen knave นะคะ knife knave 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 นะคะ เด็ก อัศวิน queen และ king นะคะ ก็ไล่มา เขาก็จะอธิบายเหมือนไพ่ทาโร่ทั่วไปนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าความหมายเดี๋ยวเราต้องไปดูเอาเนาะว่าจริงๆแล้วขอโทษในสำรับเนี้ยเขาแปลความยังไงนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้อ่านเนาะ เปิดมาพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนแหละ อันนี้ก็จะพูดถึงว่าการ์ดใบที่ 1 ใบที่ 2 เขาพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ในส่วนของ evolution การเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมายถึงใบที่ 3 4 อย่างงี้ แล้วก็พอใบที่ 5 จุดๆๆๆก็จะบอกว่าใบที่ 5 หมายถึงอะไร offering sacrifice เราต้อง offer อะไรหรือ sacrifice อะไรเพื่อที่จะแก้ปัญหาวิธีการแก้ปัญหานั่นเองอะนะ แล้วก็ใบที่ 6 ก็จะบอกว่าผลตอบรับที่ของ God อะของ Goddess อะค่ะ คือของเทพเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ เขาจะตอบกลับมายังไงนะคะคำตอบของ Goddess หรือเราว่าจริงๆก็คือไพ่ใบสรุปอะแหละนะคะอันนี้คือวิธีการจัดเรียง แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นภาษาอื่นๆ อีก 4 ภาษาที่เขาจะแปลมานะคะด้านหลัง อันนี้นะ หลังปกเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวคู่มือเล็กๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่คุ้นเคยกับไพ่ทาโร่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็จะได้อีกมุมมองหนึ่งในมุมมองของ Goddess เนาะว่าเขาจะตีความแบบไหน อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปอ่านในรายละเอียดนะคะ ตัวไพ่ 78 ใบ จริงๆเล็กกว่าปกติ ด้านหลังค่ะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังเขา สวยงามนะ แล้วก็เนื้อกระดาษเราชอบอะไม่รู้เพื่อนๆชอบไหม แต่จริงๆมันคือกระดาษอะ มันคือกระดาษจ้ะ มันจะไม่เหมือนกับ Oracle อะที่ Oracle จะแบบมีความ เรามีความรู้สึกว่า Oracle แบบลงทุนหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันก็จะปริมาณจำนวนไพ่ก็จะน้อยกว่า ก็จะประมาณ 44 45 ใบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันนี้แน่นอน 78 ใบของเขาก็ถูกแบ่งเป็น Major กับ Minor เนาะ ตัว Major มีทั้งหมด 22 ใบ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น Minor นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวไพ่เขากันดีกว่า เผื่อว่าจะเป็นอีก choice หนึ่งให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะคะ อันนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อกี้ The Fool ไปเลยเนาะ ไล่มานะคะ ตามหลักของเขาเรียกอะไรนะ ตัวไพ่ทาโร่เลยค่ะ ในชุดที่เป็น Major ทั้งหมดเนี่ย เห็นไหม ภาพสวยไหม เพื่อนๆบอกไม่เห็นจ้า ไม่เห็น เราขยับให้ใกล้ขึ้นเนาะ อันนี้นะคะ เป็นไงสวยงามไหม นะคะ ภาพมีความมันวาวนะ ต้องบอกว่าเนี่ยตัวเนื้อกระดาษเขาจะมีความมันวาว เนี่ยค่ะ เนื้อเขามันเลย เนี่ยลื่นเลยนะคะ นี่เห็นไหม ในตัวไพ่เองอะค่ะ ตัวหน้าไพ่ไม่ได้บอกว่า เป็นภาพของอะไรยังไงนะคะ อาจจะต้องเข้าไปดูในรายละเอียด ของไพ่เขา จริงๆเขาน่าจะมีคู่มือที่เป็นแบบเล่มใหญ่เนอะ เดี๋ยวเราจะลองไปตามหาดู เพราะว่าเราว่ามีความหมายอะไรอยู่ในนี้เยอะมากนะคะ อันนี้ดูดิ เทพแต่ละองค์เราจะไม่รู้เลยว่าคือใคร เหมือนแม่มดเลย ไม่รู้ใช่หรือเปล่า <laughs> อันนี้ ว้าว ดูดิ มาถึงไพ่ minor บ้าง อันนี้เป็น major ไปแล้วนะคะ ส่วนตัว minor เนี่ย ก็คือ 1 2 เห็นไหมไพ่ถ้วยแล้ว อันนี้เป็นชุดถ้วยนะคะ สวยเนาะ สวยไหม โอ้ ว้าว 5 ถ้วยนะคะ แล้วก็ 6 ถ้วย ความรักเก่า โอ้ หลุมฝังศพหรือเปล่า ไม่ใช่ เอ้ย ใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้ 7 ถ้วย 8 ถ้วย 9 ถ้วย 10 ถ้วย นะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วย อะไรเนี่ย อัศวินเนาะ ใช่ปะ นี่ค่ะ วันนี้มาถึงไพ่เหรียญกันบ้างนะคะ ตัวไพ่เหรียญ ดูอย่างนี้แล้วไม่ค่อยนั่นเลยนะ ตัวจริงๆตัวไพ่อะค่ะ สีเขาจะไม่ได้สดมากขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าพอผ่านกล้องแล้วสีจะค่อนข้างสดเลย นะคะ อันนี้เป็นไพ่ดาบและเข้าโซนของไพ่ดาบแล้วนะคะ อ่าฮะ เป็นไงกันบ้างในส่วนของตัวไพ่ ว้าย อันนี้อะไร 7 ดาบ แอบมีเอโรติกเล็กๆ อันนี้ อุ้ยอันนี้เหมือนจะแม่กวนอิมแบบนี่เลยเนาะ อีกปางหนึ่งอะ แล้วก็อันนี้ the last one ใบสุดท้ายละนะคะ ก็เป็นไงกันบ้างคะสำหรับสำรับนี้ในส่วนที่เป็นตัว Universal Goddess Tarot นะคะ ไม่รู้วันนี้พลังหมดหรือยังไง แต่มีความรู้สึกว่า ดูแล้วยังไม่ได้แบบโดนมากมายอะไรขนาดนั้น แต่ชอบด้วยเนื้อไพ่พอจับแล้วรู้สึกว่าชอบนะคะสำหรับเนื้อไพ่เขา แล้วก็ด้วยขนาดอะค่ะ เขาจะตามสไตล์ของไพ่ทาโร่ก็คือจะง่ายหน่อยในส่วนของการสับ ในส่วนของการจับเรียงจัดวางอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็จะง่ายหน่อย เยี่ยม ดิฉันว่าสมาธิวันนี้ดิฉันไม่ค่อยมีเนาะ ด้วยเสียงรอบข้างจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ อันนี้ค่ะ บางคนชอบสับอย่างนี้ ใช่ป่ะ หรือเปล่า มีใครชอบสับแบบนี้มั้งไหม เราไม่ค่อยถนัด เนาะ เขาบอกอะไรเรา นี่ Empress ป่ะ ตัวนี้ โอเค แล้วก็ในส่วนของการกรีดไพ่นะคะ โอเคใช้ได้ สำหรับตัวของการกรีดไพ่นะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวสำรับนี้ ภาพถือว่าโอเค แต่ว่าพอเห็นภาพอะ แล้วเรายังไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ดึงดูดเราเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าแล้วแต่เนาะ ความส่วนตัวแล้วกัน ต้องบอกว่าส่วนตัว คือเพื่อนๆอาจจะชอบแนวนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ต้องบอกว่าตามความชอบ อันนี้ก็เลยมาแชร์ให้ดูกันนิดนึงแล้วกันว่าสำหรับเนี้ย ต้องบอกว่าคนเขาค่อนข้างนิยมกันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบในสไตล์แบบนี้ก็ลองหาซื้อดูนะคะสำหรับสำรับนี้ ในส่วนของชื่อ Universal Goddess Tarot นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งสำรับในส่วนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน ขอบคุณมากนะคะ